จังว่าเปิดผ้าซิ่นได้แต่กลิ่นประจำเดือน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
โหแต่ว่าอยู่คอนโดคอนโดสุดหรูเลย
เออคอนโดสุดหรูแห่งหนึ่งอยู่ กรุงเทพบ่
แม่น
ใช่กรุงเทพบ่ มื้อนี้มางานอยู่ หมอชิตก็เลยมาพักอยู่คอนโดหม่องหนึ่งหรูหรา พาเพิ่นนอนห้องก็ตื่นเดี๋ยวสิพาเขาไปรีวิวห้องเพิ่นว่าดีส่ำใด ครับผมตามมาตามมาดิตามมาตามมาติดตามมาแล้วตามมาแล้วตามมา ตอนนี้เขามาในห้องแล้วครับแอร์นี่เย็นสบาย ปานห้องดับจิตให้วางสันโลด เย็นหลายให้ว่า โอ้ยหากินแม่มึง มาแล้ว อันนี้เพิ่งกินเมื่อคืน ยังไม่เมียนเลย ยังบ่เมียน
บัสเบิ่งเบิ่งเบิ่งโซเบิ่งโซฟาก็รู้แล้ว
แพงนะ โซฟาหรูหราหมองอยู่หมองเศร้าโต๊ะแป้งโต๊ะหยังโอ้
เย็นมากเลยแม่
สวยงาม แอร์ก็เย็นมาก
พาเบิ่งตู้เสื้อผ้าแน่นั่น
อันนี้คือ ผู้พามานอน ผู้เก็บศพ ต้องตู้เสื้อผ้า ยา หอมหวนส่วนดม ตู้เย็นก็มีครับตู้เย็นก็มี มีน้ำให้ด้วยหนึ่งขวด โอ้ยเสียดายเอาเนื้อกินมาแซ่ไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ซื้อมาเราไม่ได้แซ่ อันนี้โซฟ ยี่ทำไม ว้าว ครับผม
มีหยังอีกวันนี้
วันนี้ ยังห้องน้ำแต่จะพาไปดูห้องน้ำ
โอป้า บอกปอบเอ้ยมันโดนสุดหรูมึงตีนี่
รู้
หรูอีหลีอ่ะหู้บักไงอ่ะ
รู้ว่าสัน
มีมึงหุ่น
โอ้ยเนาะหากินแมงให้กูรีวิวให้อย่างดี
คอนโดสุดหรู
จบเลย
หรูหัวเลย มันหรูอีหลี
สิเพิ่นตกใส่หัวกูตีนี่ยามกูขี่เหนียว เอิ้นมาผู้ใดเป็นผู้เช่า ตายพอดี
มันสุดหรูอีหลีอ่ะ
โอ้ย กูขี่อยู่ตกปุกใส่หัวกูเห็นได้เหนียว โอ้ยปวกจอหลอดไฟใต้กรุงเทพ
อยู่เรียนกับพี่ปวกอยู่
ซื้อหยังมาสีดเนี่ยเลยเจ้าของเลย เจ้าของหอเลย ตาย
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้ที่ตกที่หัวเนี่ยนั่น
ที่ไหนเนาะพ่อลุงแม่ป้าเอ้ย คือเฮ็ดจังซี่เนาะ โอ้ย บ่ไหว
เออ
บ่ไหว
มันรู้ได้ยังไงวะ
ไอ้ที่เล่นหนาวก็ยังเมียเอา
ปวกอีหลีปวกอ
บอกจอหม่องตั้งหลอดไฟครับผม อันเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ อันนั้นสำหรับคอนโดหรูหราแห่งนี้
หรูอีหลี
หญิงเมาแล้วเงี่ยนมากมายถมไป ขอโทษถ้าหากผมรับ
บ๊ายบาย